ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 มีนา 2566 นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำรถ 3 คันนะครับ คันแรกจะเป็นคูโบต้า L 3608 ตัวนี้เป็น SP นะครับ ยางหน้าสภาพ 90% ยางหลัง ดอกดีแต่ไม่ค่อยสวยนะครับ เริ่มแตก รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ท้ายสวยนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ หน้าหลังนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 57 นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ สีเดิมๆนะครับ ราคา ก่อนปรับสภาพนะครับ คันนี้ หน้ากากแตกบ้างนะครับ คันนี้ 315,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ คันนี้คูโบต้า L 3608 นะครับ ตัวนี้ตัว DT นะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้งาน 285,000 บาทนะครับ เก็บสภาพพร้อมใช้นะครับ สีรอบคันนะครับ หลังคาใหม่นะครับ 285,000 บาทนะครับ คันนี้ 34 ราคาก่อนปรับสภาพนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ รถสปอร์ตเปิดประทุนนะครับ อันนี้ ถ้าไม่ชอบเปิดประทุนเดี๋ยวแถมหลังคาผ้าใบให้นะครับ ราคา 159,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ หน้าหลัง ผ่านก็สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวลองของถูกก่อนนะครับ มีเล่มทะเบียนทุกคันนะครับ อันนี้ก็มีเล่มทะเบียนนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ โฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับคันนี้ เครื่องยนต์3สูบ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ 085-087-6581 นะครับร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ระบบไฮดรอลิกปกติ เครื่องเกียร์ดีนะครับ คันนี้8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง ใช้งานได้ปกตินะครับ ราคา 159,000 บาทนะครับ ตามสภาพจัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ มีเล่มทะเบียนนะครับ คันนี้ก็มีเล่มทะเบียน สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ คันนี้34นะครับ รถสปอร์ตเปิดประทุนนะครับ ราคา 159,000 บาทนะครับ ตามสภาพก่อนปรับสภาพนะครับจัดส่งฟรีให้300กิโลเมตรแรกนะครับ ชมรอบคันกันดูนะครับ อันนี้ยางหน้าโล้นนะครับ กระทะล้อดีไม่แตกนะครับลูกปืนล้อแน่นนะครับ ลูกหมากข้างนี้ก็ไม่หลวมนะครับ แล้วก็ แท่งดีนะครับยางหลังก็ไม่ค่อยสวยนะครับ โล้นเหมือนกันนะครับผานดีอยู่นะครับผานดีอยู่ผาน5ไฟเต็ม ไฟเต็มไม่ด่าโครงดีไม่แตก ไม่ดาม ตะกี้โซ่หลุด <laughs> ไปเป๋นี่นะครับ เดี๋ยวหาใส่ให้นะครับอันนี้แต่อายก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับยางไม่ค่อยสวยทั้ง4เส้น เครื่องมีไอบางๆนิดนึงนะครับแต่ว่าใช้งานได้นะครับ ล้อ จุดโควินแน่นนะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ คันนี้ 159,000 บาทนะครับราคาก็ต่อรองได้นิดนึงนะครับ ส่งฟรี300กิโลเมตรแรกนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับเดี๋ยวจะปืนไฟอาจจะไม่ออกนะครับ ขายตามสภาพนะครับ PTO ใช้งานปกตินะครับ 159,000 บาทนะครับคันนี้ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับกำลังก็ยังดีอยู่ สภาพเครื่องก็อยู่ประมาณสัก 70% นะครับ มาชมคันต่อไปนะครับคูโบต้า L3608 ตัวนี้ตัว DT นะครับติดสติ๊กเกอร์ ST หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อันนี้เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมระบบไฮดรอลิกปกติ พวกบูชพวกสลักให้เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ชุดธงชุดท้าย โซ่ข้างอันนี้ก็เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับตัวไหนใช้ไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ ฐานขึ้นลงปกตินะครับปืนไฟ ออกครบนะครับ เปิดไฟด้วย เปิดไฟด้วย ระบบไฟเปิดด้วย ปืนไฟออกครบนะครับ อันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้ 285,000 บาทนะครับ รุ่นนี้ก็จะแรงกว่านะครับ รุ่นนี้จะ เกียร์จะเป็นเกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง8เกียร์นะครับ เข้าเกียร์ด้านข้างนะครับเกียร์เดินหน้าถอยหลังเข้าข้างๆ คนขับนะครับ นี่เครื่อง Direct Injection นะครับ โฟวินขับเคลื่อน4ล้อ3สูบ เช็คพร้อมใช้นะครับ 285,000 บาทนะครับอันนี้ นี่เอารอบเดียว <laughs> ฝุ่นเยอะ พวกไฟดงไฟดันนะครับไฟสลัก เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ คืนไฟออกครบนะครับ ยาง ใหม่นะครับยางหลังสวยนะครับประมาณ8ยางหลังก็อยู่ประมาณ 80% ยางหน้าประมาณ 50% นะครับ เครื่องดีนะครับ พวกไอ้ลูกหมากเก็บให้เรียบร้อยนะครับบูชสลักของเหลวเรียบร้อยรอบคันนะครับคันนี้ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ เบาะใหม่หลังคาใหม่นะครับ พวก ไฟเลี้ยวไฟ นี้เก็บผัดเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เพลาปั่น ไม่มีรั่วซึมนะครับ ล้อนี้สีเดิมยังไม่ได้ทำนะครับ คันนี้ 285,000 บาทนะครับสนใจก็ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี คันนี้รถปีใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับคันนี้จดทะเบียนประมาณปี 57 นะครับ 36 SP เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ ยางหน้าก็ประมาณ 90% นะครับ ยางหลังดอกดีนะครับแต่ไม่ค่อยสวย ราคาต่อรองได้นะครับ 315,000 บาทระบบไฮดรอลิกปกติ ผานก็จะเป็นผานคู่ตัวมากับรถนะครับ ผาน5 ใบ 22นะครับ อันนี้รถสวยแน่นๆนะครับเครื่องเปลี่ยน รถไล่สีเดิมๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่กว่า นะครับกว่าคันที่แล้วนะครับคันนี้จะเป็น 36 SP เครื่องยนต์เหมือนกันนะครับระบบเกียร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าคันนี้ เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังที่คอพวงมาลัยนะครับ เครื่องเกียร์ดีแน่นๆนะครับคันนี้รถเดิมๆ 315,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ ลดได้บ้างนะครับจัดส่งฟรีให้300 กิโลเมตรแรกนะครับสนใจมาดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาชมรอบคันกันดูนะครับ ยางหน้าสวยนะครับสภาพ 90% ซีลล้อหน้านี้ยังไม่เคยถอดซ่อมนะครับ อันนี้ ตัวนี้ก็ไม่มีรั่วซึมนะครับฝั่งนี้ก็ ยังไม่เคยแกะซีลล้อหน้าเลยนะครับ เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิม น็อตแห้งดีคลัตช์ที่ยังไม่เคยจับนะครับ ใช้บ้างจอดบ้างแต่สภาพยางจะไม่ค่อยสวยนะครับจะเป็นแตกๆอย่างนี้ ท้ายก็สวยนะครับ หูนี้ก็ยังไม่มียานนะครับ เพลาปั่นน่าจะยังไม่เคยใช้งานนะครับ ซีลล้อหลังไม่มีรั่วนะครับรถแห้งดี ฐานก็ โค้งดีครับสีสวย เพลาปั่นใช้งานปกตินะครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ ใบเกตก็ยังเต็มอยู่นะครับ เครื่องดีไม่มีไอระบายนะครับ สายซองแห้งดีอยู่นะครับรถแห้งเลยนะครับ รถไล่แห้งๆนะครับ 315,000 บาทนะครับสำหรับคนที่ชอบหารถ สวยๆตามสภาพนะครับคันนี้ ก็ถือว่า ดีอยู่นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ